มาลงสีท้องฟ้าแต่ละช่วงเวลากันค่ะ กลับมาทำคลิปสอนวาดแล้วนะคะ ใครที่ตามแก้มมาสักพักแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าแก้มวาดภาพที่ฉากเป็นท้องฟ้าเยอะมากนะคะ วันนี้ก็จะมาลองทำให้ทุกคนดูนะคะ ว่าเราเลือกสีกับท้องฟ้าแต่ละช่วงเวลายังไง มาเริ่มจากท้องฟ้าตอนกลางวันกันเลยค่ะ เราจะเลือกสีพื้นเป็นสีฟ้าแบบฟ้าเลยฟ้าสดใสลงไปก่อนจากนั้นเราก็จะเลือกสีน้ำเงินเข้มค่ะไปปาดในจุดที่ห่างไกลดวงอาทิตย์
ก่อน
ให้เราจินตนาการเอาเองว่าดวงอาทิตย์จะอยู่ตรงไหนเนาะ ถ้าอยากได้เข้มขึ้นอีกนิดก็ได้ค่ะ ก็ปาดปาดปาดไปจากนั้นเราก็จะเอาสีเหลืองอ่อนค่ะ
จาก
เหลืองอ่อนจนเกือบขาวเลยเอามาปาดในจุดที่ใกล้ดวงอาทิตย์ พอผสมกันแบบนี้มันก็จะดูเป็นฟ้าอ่อนเนาะ แค่นี้เลยค่ะ สีท้องฟ้าในตอนกลางวันหลักๆก็สามสีนี้แหละ แล้วก็ใครใครเติมเมฆก็เติมนะคะ ใครอยากเติมดวงอาทิตย์เติมอะไรก็เติมลงไปเลย การวาดเมฆนี่ก็แล้วแต่ความถนัดของคนเหมือนกันนะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะเน้นที่การลงสีและการเลือกสีเนาะ เราจะไม่ได้สอนว่าเออจะต้องลงเมฆอะไรยังไงค่ะ แล้วอันนี้เราก็จะลงเงาเมฆไปเพื่อแบบว่าทำให้ภาพมันดูมีอะไรนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นเมฆในแบบที่เราถนัดวาดที่สุดนะคะ จะเป็นปุยปุยอุยอุย <laughs> มาทำ color palette ของสีท้องฟ้านี้คร่าวๆค่ะ ก็จะเป็นน้ำเงินเข้ม ก็จะมีฟ้าอ่อน มีเหลืองอ่อนมากๆ แล้วก็มีขาว เอามาผสมผสมกันมันก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ไปต่อที่ท้องฟ้าตอนพระอาทิตย์ตกเลยค่ะ เราก็เอาสีเหลืองลงไปก่อนเนาะ จากนั้นเราจะเอาสีชมพูชมพูแดงๆนะคะ มาปาดไปบริเวณที่ห่างไกลแสงพระอาทิตย์อีกเช่นเคย มันก็จะเริ่มดูมีความเป็นส้มละมุนละมุนเนาะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเลือกเป็นสีม่วง ม่วงประมาณนี้ แล้วก็เอามาปาดไปในปาดไปบางจุดอะไม่ต้องปาดเยอะมาก ปาดปาดไปทั่วๆเลยนะคะ แล้วก็จะปาดปาดสีม่วงลงไป แล้วก็เอาสีชมพูมาปาดทับบ้างให้มันดูละมุนขึ้นนะคะ แล้วก็ หรือก็ปาดสีเหลืองสว่างไปบ้าง หรือบางครั้งก็ปาดม่วงเข้มลงไปบ้าง ให้มันดูแบบเป็นท้องฟ้าในตอนเย็นมากขึ้น ม่วงเข้มก็จะช่วยทำให้มันมีความเป็นท้องฟ้าในยามเย็นมากขึ้นนะ จากนั้นค่ะเราจะปาดสีเหลืองอ่อนไปตรงจุดที่เราจะวางพระอาทิตย์ลงไปเนาะ ซึ่งคลิปนี้นะคะ เราก็จะไม่ได้มีเวลามาสอนวาดพระอาทิตย์กันลงแสงพระอาทิตย์อยู่แล้วแหละ สรุปสีที่ใช้หลักๆในภาพตอนพระอาทิตย์ตกนะคะ ก็จะมีสีเหลือง สีชมพู ก็จะเป็นทั้งชมพูที่ติดไปทางแดง แล้วก็จะเป็นชมพูที่ไปทางม่วงๆหน่อยๆ แล้วก็สีสุดท้ายก็คือสีม่วงค่ะ ถ้าใครอยากเพิ่มความเข้มก็ใช้ม่วงเข้มด้วยก็ได้ ถ้าใช้ผสมผสมกันมันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้แหละ ก็เติมก้อนเมฆเติมอะไรไปแล้วแต่คน ชอบ ต่อไปนะคะเราจะไปดูสีท้องฟ้าแบบทไวไลท์หรือพลบค่ำที่เขียนผิดด้วยความที่นอนน้อยค่ะวันนี้สมองไม่เต็มร้อย สีแรกที่เราเลือกใช้ค่ะจะเป็นสีม่วงติดไปทางน้ำเงินหน่อยๆเนาะ แล้วเราก็จะใช้ชมพูนะคะ ที่ติดไปทางส้มๆแดงๆเนาะ เอามาปาดเป็นแสงบริเวณขอบฟ้าอุ้ย มันดูแบบพระอาทิตย์เพิ่งตกไปอะแก แล้วเวลาเราวาดท้องฟ้าสีนี้นะคะ เราจะชอบวาดตึกลงไป ไม่รู้เป็นไร ตึกเราก็จะใช้เป็นสีม่วงน้ำเงินเข้มแบบจนเกือบดำแล้วเป็นเงาๆอะไรเงี้ย ก็จะมีสามสีนี้เนาะหลักๆ ท้องฟ้าในแบบสุดท้ายเราชอบวาดค่ะ เป็นตอนกลางคืน อันนี้เราจะชอบใช้ base เป็นสีออก ฟ้าอมเขียวหม่นๆหน่อยเนาะ แล้วเราก็จะเลือกเป็นสีน้ำเงินเข้มหม่นๆแบบนี้ลงปาดไป หลักการลงสีท้องฟ้าง่ายๆเลยคือ ถ้าคิดว่าตรงไหนมันเป็นจุดที่มีแสงตรงนั้นจะเป็นจุดที่ลงสีที่อ่อนกว่า แล้วก็สว่างกว่า ส่วนจุดที่ไกลแสงออกไปนะคะ ก็จะเป็นสีเข้มเนาะ อย่างท้องฟ้าที่มันใกล้เมืองที่มีแสงเนี่ยมันก็จะสว่างใช่ปะมันก็จะเออเป็นแบบนี้ แต่อันนี้เรารู้สึกว่าสีมันหม่นไปนิดนึง เราเลยปรับสีพื้นนะคะ ที่เป็นสี ฟ้าอมเขียวเนี่ยให้มันสว่างขึ้น แล้วเราก็ปรับสีน้ำเงินที่เราไล่สีลงไปให้เข้มขึ้นนิดนึงนะคะ จะได้ตัดตัดกัน โอเค แล้วสิ่งที่เราชอบที่สุดก็คือการทำดาวในตอนกลางคืน มันก็จะอยู่ในจุดที่ท้องฟ้ามันมืดใช่ไหมคะ สรุป color palette ของท้องฟ้าตอนกลางคืนนะคะ จะเป็นฟ้าอมเขียวหม่นๆ ก็จะเป็นน้ำเงินเข้มที่เอาไว้ไล่สี แล้วก็จะเป็นสีเงาตึกที่ออกไปทางเขียวๆน้ำเงินน้ำเงินหน่อยนะ เพราะว่าทุกภาพเสร็จก็สังเกตว่าคำว่า twilight เขียนผิดค่ะเพิ่งมาแก้ อันนี้เอาเป็นว่าเรามาไกด์ให้ดูเฉยๆว่าควรใช้สีประมาณไหนนะ ทุกคนอาจจะไม่ต้องใช้สีเหมือนเราเป๊ะๆเนาะ เพราะตอนเราลงสีแต่ละครั้งนะคะ ก็ใช้สีไม่เหมือนกันนะ ก็หวังว่าทุกคนจะเอาไปใช้และสนุกกับการวาดภาพมากขึ้นนะคะสำหรับใครที่ดูไลฟ์แล้วขอ playlist แก้ม ตอนนี้แก้มทำ playlist ให้แล้วนะคะ กดที่ลิงก์ตรง bio ได้เลย แล้วก็อย่าลืมมาซื้อโปสการ์ดกับสติกเกอร์นะคะ ตรงลิงก์หน้า bio เป็นการ support เป็นกำลังใจให้เราเล็กๆน้อยๆวันนี้